สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวาดภาพ Jinx จากเรื่อง Arcane นะครับ แอนิเมชันจากทาง Netflix นะครับ ไม่ยากเท่าไหร่ อันดับแรกนะครับ ร่างโครงสร้างของใบหน้านะครับ เริ่มจากวงกลมเป็นส่วนหัว แล้วก็แบ่งเป็น สาม ส่วน แบ่งแกนหน้าก่อน แบ่ง สาม ส่วน ส่วนบนสุดเราจะเว้นเป็นส่วนของกะโหลกนะครับ อ่าเราเรียกก็แบ่ง แกนแล้วก็รู้แล้วซ้ายขวาเป็นตรงไหนนะครับ เพิ่มผมเพิ่ม ส่วนของลำตัวแบ่งเส้นแกนด้วยเราจะได้รู้ว่าตัวบิดไปทางไหน ใส่แขนนะครับอ่าอันนี้เรามาใส่รายละเอียดต่างๆ ใส่ผมใส่แขนอีกข้างหนึ่ง ใส่รายละเอียดรอบนอกเข้าไปนะครับ นี้พอเราได้ดั่งใจแล้วเราก็มาตัดเส้น อันนี้มันเป็น time lapse ก็จะเร็วนิดนึงนะครับร่างจริงก็ไม่เร็วขนาดนี้ นักเรียนก็ตัดเส้นไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตัดเส้นไปตรงไหนแก้ได้ก็แก้ไปตอนที่ตัดเส้นไปเลย เราจะเห็นว่าส่วนไหนมันสามารถปรับได้ตอนใช้เส้นดำนี่นะครับ แบ่งสัดส่วนรายละเอียด เส้นหลักๆก็จะมีประมาณนี้ที่เราใช้นะครับ นี่เราก็เพิ่ม layer นี่ใช้แอป IbisPaint นะครับ เพิ่ม layer เพื่อเราจะเทสีลงไป เทสีแยก layer กันเลยก็ได้นะครับ นักเรียนจะได้ไม่งง เพิ่ม layer ไว้ใต้ตัวเส้นนะครับ อันนี้เทสี background ที่หนึ่งเห็นไหมครับ ตัวคนที่หนึ่ง ผมที่หนึ่ง คนละ layer กันนะครับ ทำสีโดยรวมให้เสร็จเรียบร้อย คราวนี้เราจะใช้ตัวคาถาพิเศษนะครับ เพราะว่า layer background เนี่ยครูเทสีม่วงกับสีส้มไว้ layer เดียวกัน คราวนี้เราก็จะเลือกแค่สีส้มก่อน ทีละที่ นี้เราก็จะทำงานได้สะดวกขึ้น แล้วก็เลือก layer ที่เอ้ยสีที่เราต้องการก็คือสีส้มใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเราก็ไปพลิกพื้นที่ที่เลือกกลับไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะได้เป็นเลือกสีม่วงแทนนะครับ หรือว่าเรียนจะปิดเจ้าตัว พื้นที่ที่เลือกไปก่อน แล้วก็ไปเลือกใหม่ ก็คือไปเลือกตรงสีม่วงแทน อันนี้ก็เลือกไปทีละที่ อ่า คราวนี้ตัวผมเนี่ยก็เปิด Alpha Lock ไป เปิด Alpha Lock แล้วเราก็สามารถ ทำโดยที่มันไม่ออกนอกจากขอบที่เราเทสีไว้นะครับ หรือใครไม่อยากจะให้มันทับนั่นเองก็อาจจะเพิ่ม layer แล้วเกิดเปิดเป็น Clipping Mask ซ้อนไว้ข้างบนก็ได้ ได้เหมือนกัน คราวนี้เราจะมาเพิ่มสีเหลืองที่เป็น reflect สะท้อนจากตัวสีเหลืองที่เป็นระเบิดขึ้นมานะครับ เพิ่มขึ้นมาตรงส่วนต่างๆของผมนะครับ อันนี้เรามาทำส่วนตัวแล้วก็เปิด Clipping Mask เหมือนเดิม แล้วเราก็เพิ่มแสงเพิ่มเงาเข้าไปให้เขานะครับ เราก็จะใส่ไฮไลท์เหมือนกัน อ่ะคราวนี้ทำไมถึงใส่เป็นสีม่วง เพราะว่าตัวบรรยากาศด้านนอกที่ด้านนอกที่เป็นตัวระเบิดมันจะเป็นสีม่วง ก็เอาสีม่วงมากระจายตามจุดต่างๆที่เป็นเงานะครับ ใส่เก็บรายละเอียดต่างๆ ใส่สีปากใส่อะไรไปให้เรียบร้อย เพราะฉะนั้นวาดแบบการ์ตูนมันก็จะไม่ต้องซีเรียสมาก เพิ่มไฮไลท์ลูกตาหน่อย เราก็ไล่เก็บไปทีละส่วนเลยนะครับ เสื้อผ้าเราก็อยากรู้อยากให้มันเข้มขนาดไหนเลยก็ดูดสีเดิมก่อนของสีของถุงมือ สมมติเป็นสีน้ำตาลเนี่ย เราก็ดูดสีน้ำตาลให้รู้ว่าน้ำหนักมันอยู่ตรงไหน เราก็เพิ่มน้ำหนักให้มันเข้มขึ้นหรือจะปรับขึ้นลงนิดนึง นะครับ ใส่ reflect สีสะท้อน จากตัวระเบิดเข้ามาที่ส่วนต่างๆในภาพ อ่านี้อันนี้ครูจะเพิ่ม layer ไว้ข้างบนอีกทีหนึ่ง แล้วค่อยลบส่วนที่มันเกินลงมาไป อ่าไปเลือก brush ที่เป็นนีออนนะครับ มาทำเป็นพวกสายฟ้า ปรับใหญ่ๆแล้วก็จุดจิ้มให้มันเป็นเหมือนดวง ดวงไฟประกายไฟก็ได้ เจ้าพวกเส้นสายฟ้าที่เป็นเรืองแสงเนี่ย ก็ดูให้ดีๆนะครับว่าจะไว้ layer ไหน อ่าอันนี้เราอาจจะไว้ด้านหลังอาจจะไว้ layer ด้านบน background หรือไว้ layer background เลยก็ได้ ถ้าอยากแก้ไขง่ายๆก็ สร้าง layer ขึ้นมาใหม่ มันจะได้แก้ไขง่ายนะครับ อ่าคราวนี้มาทำรอยสักของ Jinx นะครับ เราจะเพิ่ม layer ไว้บน layer ที่เป็นผิวเนื้อของเขานะครับ แล้วก็เปิดเป็น Clipping Mask เพื่อให้มันอยู่แค่ใน layer ของ layer ด้านล่างนะครับ มันก็จะไม่เกินออกไปแบบนี้ นี่เราก็มาปรับตรง ความทับซ้อนอะไรตรงปรับตรง layer ได้อีกทีหนึ่งด้านมุม มุมด้านล่าง อ่าเส้นประมาณนี้ใครจะ แคปหน้าจอไปลองระบายสีดูก็ได้นะครับ อ่ะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ